สวัสดีค่ะ Miss Boss CN โค้ชชิ่งสร้างหญิงแกร่งวันนี้นะคะ จะมาบอกเทคนิคดีๆในการเปลี่ยนทัศนคติเป็นทัศนสติ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ทัศนคตินะคะ เป็นทัศนสติค่ะ ทัศนคตินะคะ ก็คือระดับความรู้สึกของคุณนะคะ ที่มีผลโดยตรงต่อตัวคุณเองนะคะ ต่อคนรอบข้าง ต่อสังคมรอบข้างนะคะ ต่อสภาวะจิตใจของคุณเองนะคะ สังเกตดูนะคะ คนที่มีทัศนคติที่ดีจะรู้สึกดีกับตัวเอง จะรู้สึกดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตตัวเอง จะรู้สึกดีกับสิ่งแวดล้อม จะรู้สึกดีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ นั่นก็หมายความว่าคุณมีทัศนคติที่เป็นบวกนะคะ เป็นทัศนคติเชิงบวกก็คือเป็นคนคิดบวกนั่นเองค่ะ ตรงกันข้ามนะคะ ก็คือคนที่มีทัศนคติเชิงลบนั่นก็หมายความว่าคุณมีความคิดความรู้สึกต่อสังคมต่อคนรอบข้างและต่อตัวคุณเองในเชิงลบ ก็คือความรู้สึกระดับอารมณ์ของคุณนี่จะรู้สึกแย่นะคะ รู้สึกไม่ดี รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวคุณค่ะ แล้วทัศนคติที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ ทัศนคติเชิงบวกและทัศนคติเชิงลบเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ มันเกิดขึ้นจากองค์ประกอบสามอย่างค่ะนั่นก็คือนะคะ ความรู้ความเข้าใจนะคะ ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือการกระทำของคุณนะคะ เข้าใจสถานการณ์ต่างๆนะคะ ข้อสองก็คืออารมณ์และความรู้สึกนะคะ ข้อสามก็คือพฤติกรรมและนิสัยของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างสามองค์ประกอบนี้นะคะ จะรวมตัวกันแล้วทำให้คุณเป็นคนที่มีทัศนคติแบบไหน นั่นก็หมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติในเชิงลบ ในเชิงที่ไม่ค่อยดีของคุณเป็นทัศนสติ นั่นก็หมายความว่าเปลี่ยนเป็นทัศนคติเชิงบวกค่ะ ทัศนคติเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ก็เท่ากับว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ เปลี่ยนจากทัศนคติเป็นทัศนสตินะคะ ใช้กฎ Law of mindfulness ค่ะ เปลี่ยนความคิดพิชิตเป้าหมาย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้นได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ ความรู้บุคลิกภาพนะคะ การสื่อสาร ความคิด ความอ่าน คุณไปอยู่จุดที่เป็นทัศนคติบวก คุณก็จะเป็นคนที่คิดบวกนะคะ ออกจากจุดที่อยู่ในทัศนคติลบนะคะ มาอยู่จุดที่เป็นบวกนะคะ คุณก็จะมีทัศนสติที่ดีค่ะ คุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่อยากจะประสบความสำเร็จและเดินทางไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะกดติดตามไว้ค่ะ Miss Boss CN Coaching สร้างหญิงแกร่งนะคะ จะมาสอนเทคนิคดีๆในการใช้กฎ Law of mindfulness นะคะ กฎความคิดพิชิตเป้าหมาย กฎนี้นะคะเป็นกฎที่หน่อยสะสมประสบการณ์มา ยี่สิบ ปีนะคะ จนมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะใช้กฎนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากรู้เทคนิคดีๆนะคะ ติดตามช่องไว้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ